ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Attack on Titan แล้วก็อยู่กับผมนะครับ Face C นะฮะ เกมนี้นะครับก็มีอยู่ใน พี ซี นะครับ แต่ว่าเขาเอามาทำเป็นเวอร์ชันในมือถือนะครับ แต่ว่าในในมือถือนะครับ มันเป็นของ fan-made นะฮะ ไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนในคอมนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมี setting นะครับ ให้คุณผู้ชมมาตั้งค่าปุ่มต่างๆนะฮะ โอเคนะ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลยนะครับ หน้าต่อไปก็คือเมนูเลือกด่านนะครับ ด่านแล้วก็มีอยู่สองด่านนะครับ ก็คือด่านในกำแพงแล้วก็ด่านป่านะฮะ ตัวละครก็จะมีแค่สองตัวนะครับ ก็คือเอเลนแล้วก็รีไวนะครับผม แต่ละตัวละครมันก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเอเลนก็จะแปลงร่างเป็นไททันจู่โจมนะฮะ ส่วนรีไวก็จะกลายเป็นเครื่องซักผ้านะครับ <laughs> เป็นยังไงก็เดี๋ยว อี พี ถัดไปนะครับ เรามารอชมกันดีกว่า ส่วน อี พี นี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวทางด้านของเอเลนกันก่อนเลยนะครับ อ่า เราก็จะเริ่มไปที่ ด่านป่าแล้วกันนะครับสำหรับเอเลนนะฮะ โอเค ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านป่าแล้วนะครับ อ่า ด่านที่จับไททันหญิงนะฮะ โอเค แต่ว่ามันยังไม่มีอัปเดตไททันหญิงเข้ามานะฮะ คือผมเสียดายมากเลยนะครับ คือไททันหญิงก็ถือว่า สวยนะครับ อะไรสวยก็ก็ไปดูกันนะครับ <laughs> งดงามเลยนะครับ เวลาวิ่ง <laughs> แล้วใช่นะครับ ตอนนี้เรามารีวิวเอเลนนะครับ อ่า skill ของเอเลนนั่นก็คือ skill แปลงร่างเป็นไททันจู่โจมนะครับ วิธีการเป็นไททันก็กดไปที่ตัว S นะครับ อ่า ตัว S ก็คือการใช้ skill ulti นั่นเองนะฮะ ส่วนเราจะดูยังไงว่าเราสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้หรือว่ามันมี reload นะครับ คือมันมี reload นั่นแหละ ก็คือให้เราดูตรงกลางนะครับ ตรงกลางมันก็จะมีแก๊สแล้วก็ใบมีดแล้วก็ skill อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดสีแดงเต็มเราก็สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่แปลงนะครับ เพราะว่าเราจะรอโอกาสมาเหมาะนะฮะ โอเคนะครับ ส่วนการควบคุมก็ง่ายๆนะครับ มุมซ้ายบนนะครับ ก็จะมี ตัวให้เราเปลี่ยนดาบนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ อ่า เท่แล้วเวล่า ก็จะเหมือนกับใน พี ซี เลยนะครับผม ส่วนซ้ายล่างก็จะเป็นการบังคับไปบังคับมานะครับ ก็คือบังคับเดินนั่นแหละนะ <laughs> ส่วนข้างขวาก็จะมี อ่า มารีวิวก่อนนะครับ ข้างขวาก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นกระโดดนะครับ ถ้าเกิดเรากดเลื่อนแล้วก็กระโดดไปด้วย มันจะเป็นการพุ่งนะฮะ ใช้แก๊สพุ่งนั่นเอง โอเค ส่วนข้างบนจากการกระโดดก็จะเป็นฟันนะครับ อ่า ฟันมันก็อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เราจะมาดูทางด้านของด้านล่างก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ ด้านล่างตรงกลางก็จะเป็นการ ปล่อยสลิงนะครับมันก็คือการยิงสลิงแต่ว่าเราไม่ต้องเล็งนะครับถ้าเกิดมี สิ่งก่อสร้างอยู่ข้างๆนะครับหรือว่าต้นไม้มันก็จะยิงแบบอัตโนมัติเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอเค ส่วนข้างบนก็จะ ยิงสลิงไปทางซ้ายยิงสลิงทุย <laughs> พูดเร็วกันไปนะครับ ยิงสลิงไปทางขวานะครับโอเคนะ โอเคก็จบสำหรับการรีวิว วิธีบังคับวิธีเล่นหรือว่าตัวละครนะครับต่อไปเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ เฮ้ย pro player เขาเล่นกันอย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บ นี่สองตัว <laughs> มันก็สามารถโจมตีไปที่ขาได้นะครับโอเคเหมือนใน พี ซี เลยนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดใครเคยเล่นนะครับ เฮ้ย เฮ้ยบิงหลบ เล่นที่เผลอ เฮ้ย อ้า เฮ้ยชิง <laughs> เฮ้ยทำไมบัง สลิงไป โอเค ต่อเนื่องเฮ้ยฮ่า อ๋อผมลืมบอกไปนะครับตรงนี้ก็สามารถเติมแก๊สได้โดยที่เราแค่กดเข้ามาใกล้ๆแล้วมันก็จะเติมให้อัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับคือถ้าเกิดเรายิงสลิงนะครับแล้วกดตัวกระโดดมันก็จะพุ่งแรงขึ้นนะฮะ อ่าเฮ้ย จุ๊บจุ๊บ นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยออกไปข้างหลัง กด นี่เก้าสิบเก้า damage เบาเกินไปแล้ว ฮึบ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยเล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 ย เปิดช่องว่างนี่ เฮ้ยเขาจะฆ่าแกหมดย่า อีฮ่าอุทัยท่านนี่เอาไม่โดน นี่เตะเสยพามานั่งเหรอนั่งทำไมนี่ ตัวใหญ่ทีเดียวไม่ไม่ตายเหรองั้นก็เอาไปอีกหมัด เอ้ย <laughs> อ้าวหมดซะแล้ว <laughs> คือมันก็จะเป็นได้แค่แป๊บเดียวนะครับสำหรับการแปลงร่างเป็นไททัน เฮ้ยทำไมตายยากตายเย็นอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยหลบเอ้ยคุณผู้ชมมันหลบเอ้ยเอ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เอามาข้างหลัง ผลสลิงไป จังหวะนี้แหละ เฮ้ย double kill ไหม เฮ้ย บิงหลบ ปึ๊บปึ๊บย้อย เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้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  เราจะฟันลูกกระตามนะครับอย่าเฮ้ยมันหลบคุณผู้ชมเฮ้ยจังหวะนี้แหละ ออมไปข้างหลังเฮ้ยเลยเลยเลยบิงอีกทีนึงนี่ โอเค ฮึบ ฮึบผมสลิงไป บิง เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย เลย เฮ้ยเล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 ย เราต้อง เราสามารถฟันขามาได้นะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่าเฮ้ย แตก โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มใหม่กันดีกว่านะครับอ่าเริ่มใหม่ก็กดไปเลย ฮึบ ฮึบ อย่าฮึบ อุ้ยอ้ายผิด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  ออมมาข้างหลัง จังหวะนี้แหละ ฟันคอเอ้ยเขาให้ฟันท้ายทอย จังหวะนี้ต้องเอ้ย ฟันต้นขากับหลังหัน เอ้ย double kill ไหม double kill โอเค เฮ้ยเอาไปข้างหลังฮึบ จังหวะนี้แหละ เฮ้ยผิดพลาด เอ้ย เอาไหม เฮ้ย นี่ อีกตัวนึง ย้าย โอเค แกต้องทำอะไรไอปีศาจนี่ triple kill โคตรมันนะครับโคตรมันนะ เฮ้ย pentakill ไหม เฮ้ยไม่ใช่ pentakill สี่ kill เขาเรียกอะไรนะเออช่างมันเลยครับ เฮ้ยนี่ เฮ้ยตรงนั้นไททันเยอะมาก โอ้ยพวกไททันเนี่ย <laughs> ตายซะ เอ้ย นั่งทำไม เฮ้ย อีกตัวนึงเอ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ยอ่ากระเด็น เหลือไอ้ ไม่ตายมันไม่ตายคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว skill จะหมดไอ้ อ่าหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไรโอ้โหคือตัวใหญ่นะครับต่อให้เราเป็นไททันทีเดียวก็ไม่ตายนะ ไม่ตายนะ เฮ้ยจังหวะนี้แหละ นี่ บิง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่นะไม่นะไม่นะ เกือบเกือบเกือบ สงสัยต้องฟันที่ข้อเท้านะครับย้ายนี่ เฮ้ยเฮ้ย นี่โอ้เบาไปหน่อยนะครับ ยังไม่เท่เท่าไหร่นะ เฮ้ย skill ของเรามาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวขอค่าแบบเท่ๆก่อนนะฮะ จึ๊บ เอ้ยฟันหัวเหม่งมันเฉย <laughs> เฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้อง เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่างนี้ต้องเอ้ยพุ่งกันไปแล้วกลายเป็นไททันว้า ตายซะไอ้พวกวิปริตนี่ เออ โหมดธรรมดาถ้าเกิดเราเล่นเป็นเอเลนนะครับเราจะไม่เจอไททันวิปริตนะครับเราต้องเล่นเป็นรีไวเท่านั้นนะฮะถึงจะเจอไททันวิปริตนะฮะ โอเคเฮ้ยนี่เสยไปครับเอาหมดแล้วคุณผู้ชมคือมันหมดเร็วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยบัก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  ช่างมันนะครับ เอ้ย ต่อให้บักแกก็ไม่มีวันหยุดความเทพของฉันได้ เฮ้ยทำไมไม่ยิงสลิงย้ายนี่ ฮึบ เอามาข้างหลัง สลิง โอเค ข้างล่างเป็นไททันรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นี่ นี่ เอิม ถ้าเกิดเราใช้ร่างไททันโดดลงไปจะเป็นยังไงอ่ะ อ้าว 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 เฮ้ย ตกแมปอ้าก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Attack on Titan นะครับคือก็เล่นมันไปหน่อยนะครับคือ <laughs> มาเล่นเพลินนะฮะเล่นเพลินๆแก้เบื่อได้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเกมนี้จะเพิ่งอัปเดตนะครับอ่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ หนึ่งจุดห้า นะครับน่าจะนะ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสี่ ก็ไม่รู้นะครับก็นั่นแหละครับลองไปหาดูใน YouTube ได้นะครับคือมันมีช่องที่สอนโหลดอยู่ผมก็ไปโหลดมาในนั้นนะครับอ่า อี พี นี้ก็เป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่เป็นกำลังใจเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับผมพูดผิดนะครับตอนนี้ก็มันไปหน่อยนะครับ อ่าเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ part ต่อไปก็จะเป็นการรีวิวรีวายนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย